เป็นสองชิ้นนี้นะ วันที่สิบเจ็ดเดือนห้า สิวขึ้นเพียบ
ก็เริ่มวันด้วยกาแฟดำเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใส่น้ำตาล เรามื้อเที่ยงเราก็กินตัว เอ่อ ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นหมู ตอนเย็นนะคะ ข้ามมาเย็นเลยกินยำไก่แซ่บค่ะ
วันนี้เหนื่อยมากพอควร ทำโอทีเหมือนเดิม แล้วก็คิดว่าน่าจะใกล้ถึงวันนั้นของเดือนแน่นอน เพราะไม่งั้นสิวไม่ขึ้นขนาดนี้ วันที่สิบแปดเดือนห้า สิวพรึบ จะเป็นวันนั้นของเดือน
ไม่มีเวลาอีกแล้วนะคะ เป็นวันที่ทำงานหนักมากก็เลยซื้อไก่ทอดหาดใหญ่สองชิ้น แล้วก็กินกาแฟดำนะคะ ส่วนนมที่ซื้อไว้ก็ไม่ได้กินหรอก ก็กินอย่างนั้นเลยมื้อเช้ารวบเที่ยงเลยค่ะ แล้วก็หิ้วท้องมาถึงตอนเย็นเลย
ก็กลับบ้านมาแล้วนะคะ จากวันนี้ทั้งวันเนอะกินไก่ไปหนึ่งชิ้น เอ่อ แล้วก็กินหอมแดงทอดนะคะ แล้วก็ไม่ได้กินอะไรอีกเลย แล้วตอนนี้ก็คือกลับมาบ้านมาทำยำวุ้นเส้นกินนะคะ ก็มีแบบนี้ หมูสับ เรากินวุ้นเส้นกินของต้องห้ามด้วย เสร็จแล้วยำวุ้นเส้นของเรา หน้าตาโอเคไหมที่สิบเก้าเดือนห้านะคะ สิวบุกเยอะมาก กำลังจะเป็นวันนั้นของเดือนชัวร์ๆ เมื่อวานกินเยอะเหมือนกัน ไม่ได้รู้สึกว่าตัวลีบลงเนอะ วันนี้ก็ อืม ไม่รู้เหมือนกันอะ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
กินเหมือนเดิมนะคะ มื้อเช้าก็กาแฟดำค่ะ แล้วก็กินผัดปลาดุกกับผัดหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็กินนมจืดนะคะ ลากจนมาถึงตอนเย็นเลย
กลับมาบ้านแล้วนะคะ เลิกงานสองทุ่ม ตอนเย็นลืมถ่ายเนาะ กินตัวยำไก่แซ่บนะคะ ก็กินเหมือนเหมือนเดิมแหละ ก็คือมีตัวหนังไก่แป้งกรอบเนาะ เป็นสิวเยอะมากเลยอะ สิวตัวเม็ดเดิมอะ สองเม็ด อืม ตรงนี้ก็เหมือนเป็นสิวๆ เดี๋ยวต้องไปกดสิวละ น่าจะเป็นอย่างที่บอกแหละ มันใกล้ละถึงวันนั้น ก็ไม่น่าจะผอมลงนะคะ อาทิตย์นี้คิดว่า
แต่ว่าถามว่ากางเกงหลวมเหมือนเดิมไหม ก็หลวมเหมือนเดิมนะ น้ำหนักคงไม่ขึ้นแล้วมันก็คงไม่ลงหรอกอาทิตย์เนี้ย เพราะว่าไม่ได้ตัดคาร์บอะไรออกมากมาย ก็คือแบบ ยังกินอะไรที่มันเป็นคาร์บแฝงอยู่แน่นอนอยู่ แต่ว่าไม่ได้กินข้าวตรงๆ ไม่ได้กินเส้นก๋วยเตี๋ยวตรงๆ ไม่ได้กินขนมตรงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือกินอ้อมๆ กินหนังไก่ทอด กิน วุ้นเส้น กินอะไรเงี้ย ก็อาทิตย์นี้น่าจะไม่ได้ลง น้ำหนักไม่น่าจะลง เพราะว่าน่าจะเป็นใกล้ๆถึงวันนั้นด้วย น้ำหนักอาจจะมีขึ้น หรืออาจจะมีลงก็ไม่ไม่ลงหรอก ไม่ลง ไม่คิดว่าจะลงแหละ หมายถึงอาทิตย์นี้นะ ไม่ได้คิดว่าจะลง โอเค เดี๋ยวยังไงเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้พักผ่อนดูละครดูอะไรก่อน บ๊ายบาย
วันนี้เช้าวันที่ยี่สิบนะคะ เมื่อกี้ก็ไปชั่งน้ำหนักมาแล้ว น้ำหนักก็ขึ้นมาอีกนะคะ นิดหน่อย แล้วก็มาซื้ออเมริกาโน่กินกับไก่ทอดกินนะคะ กลับบ้านมาแล้วนะคะ วันนี้ก็เหนื่อยมากเลย แล้วก็ ซื้อไก่ทอดกินเมื่อเช้า แล้วก็มื้อเที่ยง แล้วก็รวบกินไปเลยนะคะ ไก่ทอด ชิ้นครึ่งเนาะ มีตัวอกไก่ แล้วก็ตัว น่องไก่ทอดนะคะ ก็กินเป็นสองมื้อไปเลยค่ะ แล้วก็กลับบ้านมาคราวนี้ก็ทำตัว ชาบูน้ำดำกินคนเดียวเลย โดดๆเลยค่ะ ทำให้คลายความเครียดเนาะ เพราะว่าเครียดมาก กินมากแล้วกัน กินคนเดียวเลย
เหมือนจะมีความรู้สึกว่าตัวเล็กลงหน่อยนึง เพราะว่าเสื้อนอนตัวเนี้ย เราปกติเราใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันจะฟิตแบบปีกแตกเลย แต่ครั้งนี้ก็คือแบบ ไม่ ก็เกือบเกือบปีแต่ว่ามันไม่ไม่ปริ ก็เหมือนตัวเล็กลงจริงนะ เหมือนแบบ เหมือนสัดส่วนมันเล็กลงอะ แต่ถามว่าน้ำหนักก็ไม่ได้ลงอะไรหรอก แล้วก็มันจะใกล้วันนั้นของเดือนแล้วเราก็คงจะวัดน้ำหนักอะไรตอนนี้ไม่ได้เนาะ ต้องรอให้มันเลยไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยวัดกัน โอเคนะ รู้สึกดี เออ ก็ยังกินต่อไป
นี่วันศุกร์แล้วนะคะ เราก็มาซื้อตัว กาแฟไมกาโน่เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะซื้อของอื่นๆในเซเว่นนะคะ ที่เราสามารถกินได้
กินเซเว่นนะคะ มื้อเช้าเป็นน้ำเต้าหู้นะคะ ไข่ต้ม แล้วก็กาแฟดำนะคะ แล้วก็ตอนเที่ยงก็กินก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นหมูค่ะ ไม่ทำกับข้าวกินเองเลย
ตอนเย็นทำโอทีก็เลยสั่งข้าวมากินง่ายๆนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ก็นี้ นักเก็ต ทุกคนที่ดูคลิปนี้มาตลอดอาทิตย์ก็จะรู้สึกแบบคีโตหาอะไรวะ กินเส้น คีโตอะไรอ่ะ กินหนังไก่ทอด คีโตอะไรไม่ทำข้าวเอง ใช่ไหม ใช่ มันไม่ใช่คีโต มันเป็นการมโนว่าแบบอยู่ในคีโต ซึ่งแบบมันฝืนไม่ไหวแล้ว เพราะแบบ มันเริ่มรวน เริ่มหลุด เริ่มแบบ ไม่ไม่ฉันจะกินยำวุ้นเส้น ไม่ ในหัวฉันคิดว่า ไม่ไม่ฉันจะไม่ทำข้าวกินเอง ฉันเหนื่อย ฉันเลิกงานสองทุ่มสี่ทุ่ม ฉันจะกินของที่ซื้อมา ซึ่งของที่ซื้อมาคืออะไร ใช้น้ำมันพืช ใช้ผงชูรส อ่า หนังไก่ทอดมีชุบแป้งแน่นอน แม่ค้าเขาไม่แบบ มึง มึงกินคีโตกูไม่ชุบแป้งทอดให้มึง ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันหลุดแน่นอน คือมันหลุดเหมือนแบบของต้องห้ามเนี่ย กินกินกินเยอะมาก แต่ยังไม่ถึงขนาดกินแป้ง กินข้าวที่แบบเป็นเม็ดๆ เป็นจานๆเนี่ยใช่ไหม ไม่ได้กินขนมปังเป็นแผ่นๆ จอยก็เลยตัดสินใจ อันนี้หาหามุมนั่งก่อน จอยก็เลยตัดสินใจว่า เออ ในเมื่อมัน มัน มันถึงจุดที่เราจะต้อง ต้อง ต้อง cheat day แล้วนะ เราก็เลยตัดสินใจว่า โอเค วันเสาร์อาทิตย์ที่เราจะถึงเนี่ย เราจะ cheat day คือเราจะอยากกินอะไรแล้วก็กินเลย อยากกินทุเรียนเราก็กิน อยากกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเราก็กิน อยากกินขน ขนม อยากกินเล อยากกินอะไรเค็มๆ อยากกินแป้งทอด กินเลย กินให้เต็มที่ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเจอกัน ก็คือ มาเริ่มทำคีโตแบบสายแข็งเหมือนเดิม ก็คือไม่กินแป้ง ไม่กินวุ้นเส้น อ่า นับคาร์บ แบบ แบบไม่ ไม่ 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 ไม่มีส่วนผสมของผงชูรสเลย และน้ำมันพืชเลย อืม แล้วเราค่อยมาเข้าประมาณนั้นดีกว่านะคะ คือคนเราถ้าแบบ ไม่ใช่คนเรา คือจอยเนี่ย จอยคิดว่า ถ้าจอยทำต่อไปเรื่อยๆ อ่า มัน มันยังไม่เห็นทางสว่าง เพราะว่าแบบ เหมือนมันตึงแล้ว แล้วมันแบบ มัน มันไม่ไหวแล้วอะ มันต้องมีจุดผ่อนคลายของจอยอะ อืม ทุกคนเข้าใจไหม มันไม่ใช่การกำหนดการ cheat day ว่า โอเค อาทิตย์นี้ฉันจะกินแป้ง ไม่ใช่ ไม่ใช่ อาทิตย์นี้หนึ่งครั้งฉันกินแป้ง ไม่ใช่ ก็คือกำหนดไปเลยว่าแบบ ถ้ามันทำจนถึงจุดจุดหนึ่งที่มันไม่ไหว มันเริ่มจะแบบไม่ไหวแล้ว แบบตึงเกินไปแล้วนะมึง อะไรเงี้ย ก็คือออกไป cheat day
ชีสไม่ใช่ cheat day เป็นแบบชีสสักวันสองวันให้แบบรู้สึกถึงความฟรีสไตล์ในการกิน ในความแบบตอบสนอง need ว่าตัวเองอยากกินอะไรบ้างนะคะ แล้วพอกลับมาเข้มงวดกับตัวเองเหมือนเดิมมันจะได้แบบโอเคกินให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวพอกลับมาเข้มงวดก็จะได้แบบ เข้มงวดได้เต็มร้อยมีพลังกลับมาเหมือนเดิมนะคะอันนี้จะคิดอย่างนั้นนะ
เริ่มวันปล่อยเรานะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนห้าเนาะด้วยการกินกาแฟลาเต้หวานน้อยค่ะ แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนื้อนะคะ กินสองชามสามชามเนี่ย กินแบบเส้นเล็กอยากที่อยากกินเลย
เมื่อกี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เดี๋ยวมากินทุเรียนต่อ นอกนุ่มใน อร่อยมาก มาโผล่อยู่ที่ร้านเท็กซัสนะคะ มากิน โคสรอแล้วก็อันเนี้ย ขนมปังฮันนี่อร่อยมาก ว่าโผล่ที่ร้านนี้ ตัดสินใจกิน เมนูนี้ข้าวเหนียวดำโยเกิร์ต อยากกินนานแล้วมีคนแนะนำบอกว่ามันอร่อย วันนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยเหลือเก้าสิบห้าบาท สั่ง ตัวซูชิมากินนะคะ เป็นมื้อเย็น กะปล่อยผีเต็มที่ จริงๆแล้วอยากกินบุฟเฟ่ต์เลยแหละ อันนี้ใช้โปรบัตรเครดิตแลกมานะคะ ก็เลยเกือบจะแทบไม่ได้จ่าย อยากกินมากเลยข้าวญี่ปุ่น กินแซลมอนอะ อร่อย สั่งนี้มาด้วย กุ้งชุบแป้งทอด สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ตื่นเช้ามาจะก็ทำตัวนี้นะคะ ผัดสปาเกตตี้นะคะ ก็มีเบคอนกรอบกับตัวเอ่อพริกแห้งนะคะ
ว่าพอเราเริ่มกินแป้งแล้ว เรามีความรู้สึกว่าเราอยากทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วจริงๆกับเบล
กลับมาบ้านก็ กินไอติมสามโคนนะคะ คนเดียว
อันนี้เหงื่อเพราะว่าขนของเข้าบ้านค่ะ เหนื่อยพอสมควร
แล้วก็กินห่อหมกปลาช่อนนะคะ กับข้าว
แล้วก็กินเลย
จบท้ายอาทิตย์นี้นะคะด้วยการกินทุเรียนก่อนนอนฟินๆไปจ้ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบาย